เมื่อถึงวินาทีสุดท้ายของลมหายใจ สิ่งที่ติดตัวเราไปไม่ใช่ทรัพย์สิน ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่สิ่งที่เคยวิ่งไล่ตามจนเหนื่อยล้า แต่เป็นคุณภาพของจิตที่เราสร้างมาตลอดทั้งชีวิต จิตสุดท้ายไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันเกิดขึ้นจากนิสัยที่เราฝึกทุกวัน จากคำพูดที่เลือกใช้ จากความคิดที่เราอนุญาตให้วนเวียน และจากความดีเล็กๆ ที่เคยทำอย่างจริงใจ เวลาคนเราจากโลกนี้ไป จิตไม่ได้หายไปไหน แต่ไหลต่อเหมือนสายน้ำ เปลี่ยนภพ เปลี่ยนชาติ ตามแรงของกรรมและความผ่องใสภายในใจ บางคนจากไปด้วยใจสงบ จิตก็เบาสบาย แต่บางคนจากไปด้วยความกังวล ความโกรธ หรือความยึดติด จิตก็หนัก และไหลไปสู่ที่ไม่งามนัก เราจึงควรดูแลใจตั้งแต่ตอนที่ยังหายใจได้เต็มปอด ทำความดีให้คุ้น ทำใจให้อ่อนโยน เรียนรู้การวางสิ่งที่ไม่จำเป็น เพราะท้ายที่สุด ทุกลมหายใจในวันนี้กำลังค่อยๆหล่อหลอมจิตสุดท้ายของเราอยู่เสมอ